เปิดคำอวยพรดีเจพุฒถึงจุ๋ยในวันเกิด สามสิบเก้า ปี อ่านแล้วรู้เลยนี่แหละคู่แท้เป็นข่าวดีมากๆในรอบปีของคู่รักจุ๋ย วรัทยากับดีเจพุฒ พุฒิชัย ที่ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่แล้ว หลังจากที่สาวจุ๋ยออกมาเปิดเผยว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรก หลังจากแต่งงานกันมาหลายปี และพยายามกันมาอย่างหนัก ซึ่งอายุครรภ์กว่า สาม เดือนแล้ว และสาวจุ๋ยยังคงแพ้ท้องตลอด แต่ก็ได้สามีดีเจพุฒคอยดูแลภรรยาไม่ห่าง และวันนี้ สิบเอ็ด มิถุนายน เป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวจุ๋ยที่อายุ สามสิบเก้า ปี งานนี้ดีเจพุฒก็ได้เผยภาพจุมพิตสุดหวาน พร้อมข้อความในใจถึงภรรยาสุดที่รักว่า นี่คือของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดของคุณแม่คนสวยในปีนี้เลย แอดวรัทยาเป็นช่วงเวลาที่ยิ้มกว้างกันสุดๆ ขอบคุณนะที่เหนื่อยที่สู้ตลอด สาม ปีที่ผ่านมา มีทั้งรอยยิ้มปนคราบน้ำตา เกือบจะหมดหวังแต่ก็สมหวังจนได้ เย่ รักทั้งแม่ทั้งลูกมากๆเลยนะ ดีใจดีใจ สุขสันต์วันเกิดนะคะ คุณแม่น้องพีเจน้อย มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจนะ ขอให้หายแพ้ท้องไวๆนะครับ เพียง แอดวรัทยา ท่ามกลางแฟนๆเขามาอวยพรและร่วมยินดีกับทั้งคู่อย่างมากมาย